กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลซึ่งเป็นการพยากรณ์ช่วงปักหลังของเดือนมกราคม พ.ศ. 2567 ค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันได้เลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทานังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้อาจารย์วิยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะมานำเสนอค่ะดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนทั่วโลกนะคะ มาค่ะ อาจารย์วิยิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะและเลือกไพ่ออกมานะแทนตัวชาวลัคนาราศีตุลนะคะทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ และเลือกไพ่ออกมานะคะ12ใบค่ะ ไพ่เย็นมากเลยท่านผู้ชมนะไพ่เย็นๆแบบนี้เขาบอกเลยนะว่าพลังงานของครูบาอาจารย์เนี่ยเขามาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลคะตั้งจิตตั้งใจรับชม นะคะตั้งจิตรับชมรับเลยนะฮะ ดูซิว่าดวงชะตาเป็นอย่างไรให้เปรียบเสมือนกับท่านเนี่ยได้เข้ามารับชมดวงชะตาของท่านนะคะ โอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์เข้ามาเยอะมาก แหมวันนี้หยิบไพ่ได้พอดีเลย อาจารย์ไปยิปซีคลายใจได้เห็นไพ่ใบแรกแล้วนะคะสวยงามมากๆท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวอาจารย์ยิปซีคลายใจจะอธิบายให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับชมนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรักความยุติธรรมเนี่ยมากที่สุดนะคะ ไม่อยากได้อะไรของใครนะเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจนะคะในการสรรสร้างลงมือทำในเรื่องราวต่างๆเนี่ยทุกเรื่องราวมีความขยันขันแข็งนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยไม่ต้องการและไม่อยากได้ของของใครนะฮะชาวลัคนาราศีตุลนะโอ้โห แม่ไพ่สวยทุกใบเลยนะคะ มีไพ่เสียอยู่ใบเดียวเองคือทศกัณฐ์ออกรบนะคะเดี๋ยวอาจารย์บีซีคลายใจจะอ่านให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับฟังอ้อมีอีกใบหนึ่งค่ะ องค์เทพพระพุทธเนี่ยนะคะ นะใบนี้ก็น่าสนใจเช่นกันอ่ะเรามาดูใบแรกเลยนะ ไพ่ใบแรกนี่นะคะได้องค์กุมารทองค่ะท่านผู้ชม ไพ่องค์กุมารทองเนี่ยบอกเลยนะว่า ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักหลังนี้มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเลยทีเดียวนะดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลตัวท่านเองต้องเป็นผู้ที่ทำตัวให้น่ารักเอาไว้อย่างสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไพ่องค์กุมารทองยังบ่งบอกด้วยนะว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีโชคลาภค่ะนะคะ เห็นไหมดวงดีมีโชคลาภนะคะไปไหนอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับความรักใคร่ความเมตตาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ใบแรกดีมากๆนะคะโอ้โห ได้องค์กุมารทอง ต่อมานะคะท่านผู้ชมองค์เทพพระพุทธ ไพ่ใบนี้ที่ว่ามีความน่าสนใจก็คือชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยต้อง มีในด้านของการบริหารจัดการในด้านของการเงินเนี่ยให้มากๆยิ่งขึ้นค่ะ นะไม่ลังเลไม่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เงินจะมาเมื่อไหร่ความมั่งคั่งความร่ำรวยจะวิ่งเข้ามาหาคุณหากตัวคุณเองมีความลังเลมีความสงสัยแบบนี้นะเงินเขาไม่มานะดังนั้นเนี่ย เทคนิคในการช่วยให้ตัวคุณเองเนี่ย มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยและมีเงินนะคะหลั่งไหลมาเทมาท้าโถมใส่คุณคุณต้องเลิก ลังเลเลิกสงสัย ให้มีความมั่นจิตมั่นใจไปเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถตัดสินใจว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยนะ ให้ตัดสินใจไปเลยว่าคุณเองเป็นคนรวยตัดสินใจตั้งแต่วินาทีนี้เลยทีเดียวนะคะอย่าลังเลอย่าสงสัยค่ะมั่นจิตมั่นใจไปเลยว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยได้นะคะสำหรับท่านใดที่เป็นมีภาระเรื่องหนี้สินอยู่นะคะ ให้คุณเนี่ยคิดถึงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะว่าเอ๊ะฉันจะทำอย่างไรดีให้มีเงินมีทองเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณคุณจะทำอย่างไรดีให้มีเงินเยอะๆนะแล้วนำไปชำระหนี้ของคุณเนี่ยได้และมีโอกาสเหลือเงินด้วยนะคะ ไพ่กำลังบ่งบอกว่าอย่าไปโฟกัสอยู่กับ จำนวนหนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ให้คุณเนี่ยโฟกัสในการสร้างรายได้นะคะ โฟกัสในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้มีเงินเข้ามาเยอะๆนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพิรภาพดีมากและในช่วงปักหลังนี้นะคะเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีที่ชาวลัคนาราศีตุลสามารถที่จะสรรสร้างรายได้ได้หลายช่องทางเลยทีเดียวนะเห็นไหม โอ้โห มีไพ่องค์กุมารทองมาอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะคะเรียกว่าหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับคิดเงินได้เงินนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายหลายล้านได้หลายหลายล้านอย่าลืมนะคะ อย่านำจิตใจเนี่ยไปโฟกัสอยู่กับจำนวนหนี้อย่างเดียวนะคะ และอย่าลืมว่าคุณเองก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขนะคะมีสิทธิ์ที่รวยได้นะบอกกับตัวเองเลยว่าตัวคุณเองเป็นมหาเศรษฐีเป็นอภิมหาเศรษฐีมันจิตมันใจทำตัวเองเนี่ยให้ยิ่งใหญ่นะให้ยิ่งใหญ่ กว่าจำนวนหนี้ที่มีนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล นะต่อมาค่ะองค์เทพพระจันทร์ องค์เทพพระจันทร์เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเครือญาติพี่น้องเนี่ยมีความเข้าจิตเข้าใจในตัวลัคนาราศีตุลอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ และ คุณแม่ก็เข้าใจคุณ เพื่อนสนิทมิตรสหายของคุณเพื่อนแท้ก็มีความเข้าจิตเข้าใจคุณดังนั้นเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะแสดงความรักแสดงความเข้าใจ คุณแม่แสดงความเข้าใจเครือญาติพี่น้องแสดงความเข้าใจเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะให้มีปฏิสัมพันธ์กับ คุณแม่กับเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยอยู่บ่อยๆนะคะในช่วงนี้นะฮะเห็นไหมเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ต่างให้กำลังจิตกำลังใจชาวลัคนาราศีตุลอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวท่านผู้ชมเนี่ยไพ่สวยนะเนี่ย ต่อมานะคะโอ้โห ไกรทองปราบชาละวันนะคะไพ่นี้ดีมากเลยไพ่ใบนี้บอกเลยนะว่าถึงแม้ว่านะคะในโลกเนี่ยในโลกของมนุษย์เนี่ยนะคะชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีคู่แข่งทางธุรกิจการค้าทางธุรกิจการงานแต่คู่แข่งก็ไม่ทำลายคุณนะคะ และ ตัวคุณเองเนี่ยยังสามารถที่จะเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างเป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ให้กับบุคคลต่างๆในวงสังคมได้ด้วยนะคะ มันอยู่ในภาวะเหมือนกับช่วงนี้มีในด้านของการปฏิสัมพันธ์กันการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันค่ะกับบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรทั้งในหน่วยงานทั้งในสังคมต่างๆของคุณนะคะ ย้ำนะคะศัตรูไม่มีค่ะนะโอ้โห ต่อมาค่ะไพ่ใบนี้ดีมากเลยอ่ะไพ่ใบนี้คือพระนางสุพรรณมัจฉา ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉานะคะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ ตัวท่านเองสามารถนำไอเดีย อันบรรเจิดของคุณเนี่ยนะคะมาสร้างในด้านของเงินเงินทองทองมาสร้างรายได้พิเศษมาสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยให้กับตัวคุณได้นะคะเห็นไหมความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลยและองค์เทพพระพุทธเนี่ยเขาพูดถึงในด้านของ การติดต่อสื่อสารนะคะดังนั้นช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลต้องใช้คำพูดที่เป็น positive thinking นะคะใช้คำพูดที่มีพลังงานบวก นะและในด้านของการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมเนี่ยก็ได้การต้อนรับผลักดันได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลสามารถมีไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดเนี่ยหลั่งไหลพรั่งพรูออกมานะคะ ดังนั้นแนะนำให้ชาวลัคนาราศีตุลเตรียมสมุด บันทึกสวยๆไว้เลยนะคะสักหนึ่งเล่ม กระดาษ A4 เนี่ยสักหนึ่งแผ่นเอาไว้ใกล้มือนะคะคอยจดไอเดียพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไอเดียปิ๊งแวบไอเดียเลิศๆของคุณนะพกสมุดติดตัวไว้เลยค่ะช่วงนี้ไอเดียนะคะพันล้านหมื่นล้านไอเดียทองคำกำลังหลั่งไหลมาเทมาสู่ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ เรื่องราวใหม่ๆนี่นะคะเป็นเรื่องราวที่ดีและเป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะชาวลัคนาราศีตุลดังนั้นตัวคุณเองนะคะนั่งอยู่ในห้องเงียบๆนะคะในห้องที่เป็น private ของคุณหรือในส่วนหรืออาจจะไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะนะคะถอดรองเท้าเดินย่ำพื้นหญ้าสัมผัสกับธรรมชาตินะคะทำจิตใจเบาๆทำจิตใจนุ่มนิ่งๆนะช่วงนั้นคุณเอง จะมีไอเดียหลั่งไหลพรั่งพรูออกมามีเป้าหมายที่ชัดเจนออกมานะคะให้รีบจดลงไปในสมุดบันทึกนั้นเลยนะ และค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องการสรรสร้างลงมือทำมีการวางแผนนะคะให้ระยะเวลาที่แน่นอนชัดเจนเช่น2วัน2สัปดาห์2เดือนครึ่งปีภายใน1ปีหรือท่านใดต้องการสร้างผลงานในระยะยาวนะคะ3ปี5ปีเป็นต้นค่ะ ลงมือทำด้วยความมีระเบียบมีวินัยและมีความอดทนนะคะสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม มีการวิเคราะห์สังเคราะห์มีการทดสอบทดลองใช้ผลงานได้จริงแล้วแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะในไพ่บอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากโค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะนะหากตัวท่านเองต้องการที่จะเสริมทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถนะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะหรืออาจจะนำตัวเองเข้าไปท่องโซเชียลมีเดียยิ่งดีเลยนะคะช่วงนี้ตัวอย่างเช่นอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะครูรุ้งนะคะครูจูรี่อาจารย์พอลล่า โค้ช อีกหลายท่านเยอะแยะมากมายนะคะและอีกรายการหนึ่งที่อาจารย์มียิปซีคลายใจแนะนำเลยห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีตุลให้คุณเนี่ยเข้าไปนะคะรับชมรายการรวยเฮงเก่งดีค่ะของท่านอาจารย์ ยานแม่ปรินแก้ววัชรพลค่ะนะเป็นทฤษฎีกลับหลังหันคลิปมากกว่าเกือบจะ 4,000 คลิปแล้วนะคะอาจารย์เบว่านะเข้าไปรับชมเลยนะคะรายการรวยเฮงเก่งดีเนี่ยเขาเปลี่ยนชีวิตของคนมากมายเลยทุกคนหลายๆคนนะใช้ทุกคนไม่ได้ต้องหลายๆคนหลายๆท่านแล้วมาแล้วนะทั่วโลกเลยทีเดียวรวมทั้งชีวิตของอาจารย์เบยิปซีคลายใจด้วยค่ะนะลองเข้าไป search ดูนะท่านผู้ชมรายการดีมากนะคะอาจารย์ยันแม่ปรินเนี่ยจะพูดถึงเกี่ยวกับในด้านของกฎแห่งกรรมนะคะพลังงานจักรวาลพลังงานของทฤษฎีกลับหลังหันท่านผู้ชมจะต้องเข้าไปรับชมศึกษานะคะนะโอ้โหดีมากเลยพอเรื่องราวต่างๆที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย แบ่งปันไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นประโยชน์กับบุคคลเหล่านั้นเป็นการเผยแพร่เป็นการแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในสังคมด้วยค่ะสิ่งที่สามารถตอบกลับมานะคะเช่น เป็นที่รู้จักของบุคคลต่างๆในวงสังคมชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ และ ช่องทางในการสร้างรายได้ในด้านที่บริสุทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นกับคุณในทุกองศาเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีตุลนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจอ่านไพ่ใบนี้ไงองค์เทพพระพุทธไงก็ถึงบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอย่ามัวแต่ไปโฟกัสในด้านของหนี้สินเพียงอย่างเดียวคุณจะต้อง นั่งคิดนั่งวิเคราะห์นั่งสังเคราะห์ ด้วยควบคู่ไปด้วยว่าเอ๊ะทำอย่างไรจะสามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นเป็น10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมและที่สำคัญอย่าลืมนะคุณมีสิทธิ์มีความสุขนะคะ ต่อมาค่ะโอ้โหพอพูดเรื่องคุณมีสิทธิ์มีความสุขเนี่ยไพ่องค์เทพสัจธรรมเนี่ยก็ขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะไพ่องค์เทพสัจธรรมเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ว่าจะมีในด้านของปัญหาอุปสรรค ความท้าทายที่สลับซับซ้อนในชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลให้รีบกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาอยู่กับจิตกับใจของคุณ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ให้ฝึกการเจริญสติให้ฝึกนั่งสมาธินะคะ เวลามีในด้านของความท้าทายมีปัญหามีความ สลับซับซ้อนในชีวิตเยอะแยะมากมายให้รีบกลับมาอยู่กับลมหายใจในทันทีนะคะหายใจเข้าลึกๆนะคะนับ 1-4 ในใจนะจนถึงต่อมไพเนียลเนี่ยบริเวณต่อมไพเนียลเนี่ยนะเสร็จแล้วนะคะให้กั้นหายใจไว้นับ 1-8 และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆนะทำแบบนี้เป็นประจำติดต่อกันสัก 21 วันนะคะดีมากเลยทีเดียวนะจะเป็นผลดีมากเลยทีเดียวกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะจะทำให้ตัวคุณเองสามารถที่จะบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆที่สลับซับซ้อนนี้ให้เป็นเรื่องเรียงตามลำดับได้ดูแล้วง่ายนะคะควบคุมอารมณ์จิตใจได้ดีนะและสามารถที่จะ ทำให้คุณเองมีไอเดียปิ๊งแวบออกมาได้โดยง่ายด้วยค่ะชาวลัคนาราศีตุลนี่คือองค์เทพสัจธรรม และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะว่าชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสปฏิบัติธรรมให้ปฏิบัติธรรมนะคะและวิธีการสำนึกรู้คุณก็ช่วยได้นะคะทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยดีมีพลังงานไวบเรชั่นในร่างกายที่ดีด้วยนะคะความคิดไอเดียต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้ด้วย เวลาที่เราสำนึกรู้คุณเนี่ยเราจะทำช่วงก่อนเข้านอนและหลังตื่นนอนนะคะให้ชาวลัคนาราศีตุลกล่าวคำขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเป็นบุคคลที่น่ารัก เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีคุณภาพ อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลกล่าวคำขอบคุณในเรื่องราวดีๆ ที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ และพยายามโฟกัสอยู่กับเรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆ รักษาความถี่ไวบเรชันในร่างกายของคุณเอาไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเห็นไหมโอ้โห ดีมากๆ ต่อมานะคะ พรานบุญจับนางมโนลาค่ะ สำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะงอนกันนะคะ ให้แสดงความรักต่อกันเยอะๆค่ะนะ อย่าไป แสดง อย่าไปนึกในจิตใจนะ อย่าไปนึกในใจ ให้แสดงออกมาให้ฝ่ายตรงข้าม ให้คู่ของคุณ ให้สามีของคุณ ให้ภรรยาของคุณ คนพิเศษของคุณเนี่ย เขาได้เห็น เขาได้รับรู้ ทำให้เขารู้ไปเลย ว่าคุณเนี่ย ปรารถนาสิ่งใด คุณรักเขา คุณก็แสดงความรักกับเขาไปเลย คุณต้องการกอดเขา คุณก็กอดเขาไปเลย อย่านึกในใจนะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่หมอดูนะคะ และไม่ใช่นักจิตวิทยาแน่นอน เขาจะไม่สามารถเนี่ยคาดเดาได้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะสำหรับท่านที่ เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยนะคะ ให้รีบคืนดีกันอย่างอนกันนานนะคะ กว่าจะเป็นแฟนกันได้เนี่ยโหยากนะคะท่านผู้ชมนะ และสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ หุ้นส่วนของคุณเนี่ยเกณฑ์การเปลี่ยนงานของหุ้นส่วนคุณไม่มี เขายังอยู่กับคุณอีกสักพักใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นดูแลหุ้นส่วนดีๆ มีการพาหุ้นส่วนเนี่ยไปรับประทานอาหารด้วยกันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะคะ พาหุ้นส่วนเนี่ยไปสัมมนาต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะนะทำให้หุ้นส่วนเนี่ยรู้สึกเกิดความจงรักภักดี รู้สึก อบอุ่นและรู้สึกความมีการปฏิสัมพันธ์กับคุณแบบแนบชิดแบบใกล้ชิดกันเนี่ยให้มากยิ่งยิ่งขึ้น ให้มีความไว้จิตไว้ใจกันให้มากๆยิ่งขึ้นค่ะนะชาวลัคนาราศีตุลเห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ ขุนแผนกระดังพิมพิลาไลยนะคะไพ่ใบนี้เตือนมาเกี่ยวกับในด้านของ สุขภาพนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายเลย รวมทั้ง LGBTQ เกี่ยวกับในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะนะคะ รวมทั้งในด้านของการรับประทานอาหาร ประเภทอาหารที่เสาะท้องนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดี ท้องอืดท้องเฟ้อ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ท่านผู้ชมนะ ต่อมาค่ะ องค์เทพพระโคนนทินะคะ โอ้โห ใบนี้เขาบอกเลยนะว่า ให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย อย่าไปรอจนถึงช่วง สงกรานต์นะ หิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ย ให้มันทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ นะ อย่าไปรอถึงช่วงวันสงกรานต์ดูแลฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยในบ้านของคุณเนี่ยให้ดี จุดไหนที่วางเข้าของไม่เรียบร้อยนะคะ เก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราวางเขาไม่เรียบร้อยนะ กีดขวางการเดินทางของเงินอีกเงินเข้าบ้านยากนะคะนะโอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าที่บ้านของคุณเนี่ยมีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงปักหลังนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลคอยเปิดบทสวดมนต์นะคะ อิติปิโสเบาๆนะคะ เกินอายุตัวคุณเองเนี่ย1 ปี เปิดบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านนะคะ สามารถฟังในบ้านของคุณก็ได้ หรือระหว่างขับรถก็ได้นะคะ เปิดเบาๆนะฮะ เปิดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิม เปิดบทสวดมนต์พระคาถาชินบัญชร หรือเพื่อนๆเนี่ยมีนะคะจิตนะคะสัมผัสมีจิตที่ศรัทธานะหรือมีจิตที่ ระลึกถึงบทสวดมนต์ใดนะคะ ให้เลือก บทสวดมนต์นั้นๆนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลโอ้โหเรียกว่าดีมาก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารักคุณมาก ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ โอ้โหได้ไพ่ใบนี้มาอาจารย์บีมซีคลายใจเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ดีใจมากไปกับชาวลัคนาราศีตุลไพ่ใบนี้คือพญาสุครีพค่ะนะเขาบอกว่าในช่วงปักหลังเนี้ยในด้านของธุรกิจการงานหน้าที่การงานเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะรับราชการ รัฐวิสาหกิจ บริษัทเอกชน ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะ ธุรกิจของคุณดำเนินการไปได้ดีมากอยู่ในช่วงขาขึ้นนะส่วนกระแสโลก ส่วนกระแส ต่างๆเลยนะคะ แถมซ้ำนะ บุคคลต่างๆที่อาจจะทำธุรกิจเดียวกันกับคุณ แต่ของคุณเนี่ย แซงเขาไปเสียแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีตุลด้วย ดังนั้นเนี่ยให้มันคอยพัฒนาดูแลในด้านของธุรกิจกิจการงานของคุณอยู่อย่างต่อเนื่อง มีความอดทน มีความขยัน มีระเบียบ มีวินัยนะคะ ให้เยอะๆเลยชาวลัคนาราศีตุลนะคะดูดีนะเนี่ย ต่อมานะคะ องค์เทพทศกัณฐ์ออกรบโอ้โหใบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่าในด้านของโชคลาภเนี่ยของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยพอมีบ้างนะคะแต่ไพ่บอกว่าไม่ให้คุณเนี่ยนำในด้านของ เงินที่ เราจะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมาเสี่ยงโชคแต่ให้นำเงินที่เป็นเงินที่เราไม่เดือดร้อนเนี่ยมาเสี่ยงโชคคุณจึงจะมีโอกาสถูกหวยรวยโป นะคะ และ สามารถที่จะ มีโอกาสถูกได้ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ มีทริคค่ะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยห้ามลังเลห้ามสงสัย เอ๊ะฉันจะถูกหวยไหมนะเอ๊ะฉันจะถูกลอตเตอรี่ไหมนะเอ๊ะฉันจะโชคดีไหมนะเนี่ยไพ่ก็เตือนมาตั้งแต่ แรกๆแล้วนะคะ ว่าไม่ให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยลังเลสงสัย นะห้ามเด็ดขาดให้มั่นจิตมั่นใจเลยนะนับจากนี้ไปนะคะนับต่อจากนี้ไปนะคะมั่นจิตมั่นใจไปเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนมีความโชคดี เป็นคนที่มีโชคลาภนะมีโอกาสถูกหวยรวยโปให้เชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีโอกาสได้เงิน หลักล้านหลักหลายๆล้านนะคะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีให้มั่นจิตมั่นใจอย่างนั้นนะคะเชื่อแบบนั้นไปเลยนะท่านผู้ชม บางท่านก็คอมเมนต์มา ว่าอาจารย์น่ะทายเวอร์นะใครจะดวงดีเป็นได้แบบนั้นนะคะอาจารย์กำลังจะบอกว่าไพ่เนี่ยเขาสื่อสารมา ว่าให้ตัวชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยให้มีความเชื่อ ว่า มีความมั่งคั่งมีความสำเร็จมีความร่ำรวยได้นะคะ ไม่ให้มีความเชื่อในด้านตรงข้ามนะคะนะซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะคะนะแต่สำหรับอาจารย์บีซีใครใจก็ขอเลือก เชื่อในด้านที่เป็นความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลอาจารย์เบียร์เชื่ออย่างนั้นค่ะนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาอ๋อไพ่ใบสรุปท่านผู้ชม รจนากับสังทองโอ้โหเขาบอกว่าด้วยความเฉลียวฉลาดนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลด้วยความสุขุมพิลภาพของคุณด้วยความที่ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต รักความถูกต้องไม่ชอบเอารัดไม่ชอบเอาเปรียบอะไรใคร และไม่อยากได้ของของใครนะ สิ่งเหล่านี้เขาหล่อหลอมมาในตัวคุณ เขาสามารถทำให้คุณเองเนี่ยหยิบจับสิ่งใดเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลนะคะทำสิ่งใดก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตของคุณ ทำสิ่งใดก็สามารถมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลเห็นไหมคะรจนากระสังทองเนี่ยเขาเป็นไพ่ใบสรุปมาเลยทีเดียวในวันนี้นะคะ โอ้โห โดยรวมแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ในเกณฑ์ดี อย่าลืมนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระหมั่นสร้างคุณงามความดีนะคะ พูดดีคิดดีทำดีค่ะนะ ชาวลัคนาราศีตุลชีวิตของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจ ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ เข้ามารับชมครั้งใดนะคะ ก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ